ไหวไหมครับไหวไหมครับช่างเขียว ไหวไหมครับ โอ้มีก๊อกสอง ผมน่าว่าจะไม่ไหวนะครับนี่ ไม่ไหวครับ ไปไป เหยียบช่างเขียวเหยียบ เหยียบ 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 โอ้เกือบครับ อ้าวหมดครับไม่ไหว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อันตรายครับ ถ้าเบรกไม่ดีนี่มีสิทธิ์นะครับไหลนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่อาณาจักรของหัวหน้าโจยนะครับ นี่รถคงคยไม่ไหวนะครับนี่ อยู่กับผมมิ้มล้อเหล็ก Channel นะครับนี่วันนี้ เกาะติดสถานการณ์เจ้ารถคงคย โอ้ไปแล้วครับ ตั้งลำได้นี่ไปเลยครับ <laughs> ขอแค่ให้ได้ตั้งลำนะครับ ขอแค่ให้มีแรงส่ง เจ้ารถคงคยก็ไปได้ครับ เพราะว่าแรงน้อย แรงน้อยก็ค่อยๆไปนะครับ จะทำให้เหมือนรถคันแรงเยอะๆไม่ได้ ต้องใจเย็นนะครับใจร้อนไม่ได้ ลุ้นนะครับนี่ เวลาเจ้ารถคงคยขึ้นบ่อนี่ลุ้นตามเลยครับว่าจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าข้างหลังนี่ขุดลึกไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดพลาดพลั้งมานี่โอ้อันตรายครับ อันตรายทั้งคนขับทั้งรถ เพราะว่าช่วงขึ้นนี่ จะเป็นมอชันๆนะครับเพราะว่าข้างล่างก็ลึกแล้วไป โอ้โชคลำไพครับ โอ้ยเกือบครับโชคลำไพครับ เกือบลงที่เดียวกันกับรถคงคยเลย <laughs> เกือบมีช็อตเด็ดเหมือนเจ้าร็อคคงคยแล้วโชคลำไพ โชคลำไพ2นะครับ จัดจ้านย่านสาย12นะครับโชคลำไพนี่ สองคนกับน้องน้องนะครับคือเสียหก เสียหกดำซิ่ง กับเสียหมูนะครับโชคลำไพ โชคลำไพนี่ก็ชอบแสดงให้ดูเหมือนกันนะครับชอบ แบบว่ายังไงล่ะชอบทำท่ายากนะครับโชคลำไพ <laughs> เพราะนะครับโชคลำไพนี่จะ อ่านง่ายคล้องจองนะครับ ไพเราะ ไป ส่วนโชคนิธินี่ กันชนดัดได้นะครับ <laughs> เมื่อกี้นี่ตอนไปนี่เปิดนะครับกลับมาคืนสภาพเดิมแล้ว เป็นกันชนวิเศษนะครับดัดได้ ไม่ใช่พิเศษนะครับวิเศษ ทำให้โค้งก็ได้ให้ตรงก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าหาซื้อที่ไหนได้แบบนี้ครับ วันละ40-50 เที่ยวนะครับนี่ สบายเลยครับรถดำ40-50 เที่ยวคูณ50นะครับ เติมน้ำมัน500สบายๆเลยครับเสียเนตรบอกอยู่ได้อยู่ได้ ก็จะลำบากตอนช่วงแรกๆหน่อยถ้าผ่านไปได้ก็โอเคนะครับ ลำบากตอนวิ่งโคลนนะครับ หัวหน้าโจยก็เข้าใจนะครับว่าทางมันขึ้นยาก หัวหน้าแกก็เลยไม่ใส่เยอะนะครับแกสงสารรถ สงสารคนขับนะครับ แต่พอถ้าทางดีๆหน่อยแกก็จะใส่อัดหน่อยเพราะว่าเป็นงานหลวง เราต้องอัดช่วยเถ้าแก่ครับ แต่ถ้าทางมันชันๆยากๆอย่างนี้ก็ลดปริมาณลงมา ถือว่าโอเคนะครับหัวหน้าโจยนี่ ประสบการณ์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับตั้งแต่ผมยังขับรถไม่เป็นเลยครับ หัวหน้าโจยขับแมคโครเป็นแล้ว สองคนพี่น้องกับหัวหน้าโนนะครับ ผมตอนนั้นสมัยที่หัวหน้าโจยเป็นแมคโครนี่ผมยังเดินกินเหล้า ยังขับรถปิกอัพรถมอเตอร์ไซค์ยังไม่เป็นเลยครับ ประสบการณ์นี่เยอะครับหัวหน้าโจย ไม่ต่ำกว่า20 ปีนะครับประสบการณ์นะครับ น้องชายหัวหน้าโจยก็ธรรมดาที่ไหนครับ เดี๋ยวนี้ก็ไปขับเน็กเจนอยู่ที่น่าจะแถวฉะเชิงเทรานะครับ ขับแคทเน็กเจน หรือว่าแคทล่าสุดนะครับ ตูดใหญ่ มีความรู้ความสามารถทั้งสองคนพี่น้องนะครับ ประสบการณ์เยอะ อยู่กับเฮียนี่น่าจะ10 กว่าปีได้แล้วมั้งครับหัวหน้าโจยนี่ อยู่กับเรืองแสงเคหกิจนะครับ รวมๆ10 ปีครับ โอ้ระบบเบรกนี่ดีมากนะครับเจ้าร็อคคงเคนี่ สั่งหยุดคือหยุดเลยนะครับเบรก ก็ส่วนมากก็จะผ่านมือช่างเบิ้มมาทุกคันนะครับ รถบริษัทนะครับ เป็นช่างประจำ ของบริษัทเรืองแสงเคหกิจนะครับ ช่างเบิ้ม ส่วนหัวหน้าโจยก็ ขับทุกอย่างครับ ที่อยู่ในบริษัท ไม่ว่าจะเป็นเกรดเดอร์รถบด รถมิกรถแมคโคร ไปแล้วครับ ออกตัวแล้วต้องส่งหน่อยเอาไปไปไป โอ้แรงมากครับ โอ้สองตักครับไปแล้วรถคงคอย <laughs> ไม่งั้นนี่ถ้าใส่เท่าคนอื่นนี่ไม่ไหวครับ รู้สภาพนะครับรู้ตัวเองว่าไม่ไหวแน่นอนนะครับช่างเขียว ก็เลยชิ่งออกตัวก่อน ไร้สังกัดนี่รู้สึกว่าจะหายไปคันหนึ่งนะครับ สีเหลือง โอ้สีม่วงก็ไม่มาครับวันนี้ หายไปสองเลยครับไร้สังกัด เหลือแค่สีแดงคันเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนนะครับไร้สังกัดน่าจะมีงานด่วนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ สีม่วงกับสีเหลืองนะครับ เหลืองอารามงามแท้ เหลือแต่สีแดงเออเฮ้อนะครับอยู่คันเดียว ไร้สังกัดดังซึ่ง ดังครับช่องนี้กำลังมาแรงครับ มาแรงแซงทางโค้งเลย น่าจะประมาณอีก3 วันนะครับ3 วันน่าจะเสร็จนะครับ3 วัน ถ้าเหลือก็เหลืองานดึง slope นะครับ นี่ครับ รถคงคุยนี่ถ้าสายเยอะอย่างนี้นี่ ไม่ไหวครับไม่ไหวแน่ ได้ไปเก็บเอาข้างล่างแน่ครับรถคงคุยถ้าใส่เยอะขนาดนี้ อ้าวโชคลำไพถอยผิดเหลี่ยมอีกแล้วครับ นี่ครับ ต้องขยับไหม ถ้าเป็นคันของผมมาเนี่ยเรียบร้อยนะครับเพราะว่าถอยนี่ องศาการเลี้ยวจะได้น้อยนะครับ หักลำบากมาก ช่วงล้อมันจะกว้างกว่าเพื่อนนะครับ ช่วงล้อนี่อยู่ที่ประมาณ3 เมตรกว่านะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับที่มา ชมนะครับมาช่วยให้กำลังใจมิ้มล้อเหล็กนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้มิ้มล้อเหล็ก Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ